รัฐบาลรื้อเกณฑ์เงินดิจิทัล ลดผู้เข้าเกณฑ์หั่นวงเงินเหลือ 4 แสนล้านบาท โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้แก่ประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป วงเงินรวม 560,000 ล้านบาท มีกำหนดเริ่มแจกในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 รัฐบาลคาดหวังสร้างการเติบโตของเศรษฐกิจ และทำให้ GDP ภายในปี 2567 ขยายตัวได้ถึง 5% และวงเงินโครงการที่สูงมากทำให้มีการคัดค้านจากนักเศรษฐศาสตร์ นักวิชาการ อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย รวมทั้งองค์กรอิสระอย่างคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ได้ตั้งคณะกรรมการติดตามโครงการนี้โดยเฉพาะ ซึ่งทำให้รัฐบาลมีท่าทีที่จะลดเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการลดลง ทั้งนี้ รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต โดยมีนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน รวมทั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต โดยมีนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ซึ่งต้องหาข้อสรุปแหล่งงบประมาณและหลักเกณฑ์การจ่ายเงินภายในเดือนตุลาคม 2566 รายงานข่าวได้ระบุว่าการประชุมคณะอนุกรรมการมีข้อเสนอที่หลากหลายโดยเฉพาะเมื่อโครงการถูกวิจารณ์จึงมีการพิจารณาปรับเปลี่ยนแนวทางโครงการ เพื่อให้โครงการเดินหน้าต่อไปได้ สำหรับหลักเกณฑ์เดิมที่กำหนดไว้มีวงเงิน 560,000 ล้านบาท โดยแจกครั้งเดียว 10,000 บาท ให้แก่ผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคน รวมแล้ว 56 ล้านคน และผู้ได้รับเงินจะใช้จ่ายภายใต้รัศมี 4 กิโลเมตร ในขณะที่ข้อเสนอกำลังพิจารณาอาจมีการลดวงเงินรวมเหลือ 4 แสนล้านบาท โดยทยอยแจก 10,000 บาท ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยหรือผู้ควรที่ได้รับการช่วยเหลือ คาดว่าจะเหลือ 40 ล้านคน ผ่านช่องทางกระเป๋าตัง และใช้เงินได้ในรัศมีไม่เกิน 4 กิโลเมตร ทั้งนี้นายจุลพันธ์ ประธานที่ประชุมระบุว่าการแจกเงินดิจิทัลเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล ซึ่งคิดมาดีแล้วว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดี และระบบที่จะใช้จะต้องอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนเท่านั้น พร้อมทั้งระบุแอปพลิเคชันกระเป๋าตังนั้น รัฐบาลปัจจุบันไม่ได้เป็นเจ้าของและไม่ได้ออกแบบเองมาตั้งแต่ดำเนินการตั้งแต่ต้น นอกจากนี้คณะอนุกรรมการยังต้องประชุมอีกหลายครั้ง โดยแต่ละครั้งจะนำประเด็นที่สังคมถกเถียง และข้อเสนอจากแต่ละหน่วยงานมาหารือ ซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ละประเด็น เพราะยังเป็นการประชุมนัดแรกๆ ต้องสรุปรายละเอียดในเดือนตุลาคมนี้ ทั้งเงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการ ระยะเวลาโครงการและแหล่งเงินของโครงการ ซึ่งข้อมูลที่ออกไปสู่สาธารณะจะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด และยังไม่ใช่ข้อมูลที่ตกลงและเป็นข้อสรุปของคณะอนุกรรมการ